สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีชาวแก๊งทุกท่าน สวัสดีอ้าวพี่ตีลงมาแล้วเหรอ มา
ครับคุณกันครับวันนี้เรามานำน้องมาร้องเรื่องอะไรบ้างครับผม
ครับวันนี้น้องเนี่ยเดินทางมาจากร้อยเอ็ดเลยนั่งรถมาแปดชั่วโมงนะครับนะเพื่อมาขอให้ผมช่วยที่กรุงเทพวันนี้นะครับน้องเนี่ยมี ภรรยาเอ้ยมีสามีน้องเป็นภรรยาของทหารซึ่งสามีเนี่ยนะก็คบกับน้องเนี่ยมาเป็นเวลานานก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกตินะนะก็เหมือนคู่สามีทั่วไปมีทะเบียนสมรสนะแต่มาวันหนึ่ง น้องเนี่ยไปเล่นโทรศัพท์ของสามี แต่พอไปเปิดโทรศัพท์ กลับ ช็อกเลยตกใจนะเพราะว่าไปเห็นแอปแอปหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะคล้าย จี พี เอส นะเป็นการติดตามตัวว่าเอ้ย เราอยู่ไหนเขาอยู่ไหนสมัยก่อนเนี่ยแอปนี้เนี่ยทางผู้ชายเนี่ยก็เคยใช้กับทางน้องมาก่อนนะเคยใช้ด้วยกันมาก่อน นะแต่วันหนึ่ง น้องไปเปิดดูเฮ้ย ไปหา ไปหาสาวคนหนึ่ง แต่ กลับไม่ใช่น้องที่ปลายทาง ก็เลยทำให้น้องเนี่ยเริ่มหาข้อมูล เริ่มสืบหาข้อมูลในโทรศัพท์ไปเรื่อยๆจน เห็นว่าสามีตัวเองที่มีทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันไปแต่งงาน กับสาวอื่นเฉย นะครับซึ่งทำให้น้องเนี่ย ช็อกไปเลยนะช็อกตั้งแต่ชื่อที่ห้องแล้วชื่อที่ห้องนี่ก็เรียกกันเป็นเมียแล้วนะครับนะซึ่งไม่ใช่ตัวน้องตัวน้องเองเนี่ยนะก็เลย เอาวะ ตามจาก location ย้อนศรย้อนเกร็ดหน่อยนะตามปกติเขาแอปตามกันสองคนใช่ไหมน้องก็เลยตามจาก location ไปที่บ้าน ซึ่งก็ไปพูดคุยพยายามที่จะพูดคุยจะพยายามที่จะบอกผู้หญิงอะว่าเออน้องเขามีทะเบียนสมรสอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เจอนะวันนั้นนะก็ไป
เขาไปเที่ยวกันค่ะ
อ่าก็ไปเจอกับญาตินะก็มีการบอกมีอะไรอย่างนี้ไว้อะนะก็ หลังจากนั้นตัวผู้ชาย โมโห ไฟแลบนะครับนะบอกโอ้โหด่าน้องขู่ฆ่า นะว่าอะไรนะ มึงไม่หย่ามึงตาย เอออะไรนะไม่หย่ามึงตายนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าผู้ชายเนี่ยก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะพาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ตัวเองไปแต่งงานด้วยเนี่ย มาแจ้งความน้อง นะกลับกลายเป็นว่าเอ้าภรรยาหลวงไปร้องขอความเป็นธรรม กับจะมาถูกแจ้งความซะเองไม่มีการปกป้องน้องเลยนะครับมีการขู่ฆ่าน้องอีกและที่น้องเนี่ยเจ็บ ช้ำที่สุด คือ เอาลูกของน้องไปงานแต่งของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งโอ้โหคนเป็นแม่เนี่ยหัวใจนี่แตกสลายนะครับ นะผมก็ มีโอกาสได้คุยกับทางผบ.หน่วยนะครับของผู้ชายซึ่งเป็นต้นสังกัดนะก็คุยกับท่านท่านก็บอกว่าตอนนี้มีคำสั่ง จำขังไปแล้วสิบห้าวัน นะครับ
สิบวัน
สิบห้า สิบห้าคุยกับพี่เมื่อเช้าสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันนะแล้วก็ในส่วนของอ่าการ เขาเรียกว่าอะไรคุกคามข่มขู่อะไรเนี่ยเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย พอเขาเห็นแชทเนี่ยเขาก็ตกใจ นะว่าแบบเฮ้ยลูกน้องทำไม่ถูกนะแล้วเขาก็บอกกับผมเลยบอกว่า ดำเนินการทางกฎหมายเนี่ยได้เต็มที่เลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยให้เป็นตัวอย่างให้เป็นเยี่ยงอย่างของทหารคนอื่นๆนะครับจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเขาก็ให้ความช่วยเหลือนะหากเราจะไปพูดคุยหรืออยากจะได้อะไรหรืออยากให้ให้ อะไรที่มันสบายใจเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับนะก็วันนี้ผมก็มาประสานที่ทางกองทัพบกไว้แล้วเดี๋ยวกองทัพบกเนี่ยจะรับเรื่องนี้ไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการต่อให้ในส่วนอื่นๆนะครับนะในส่วนของการฟ้องชู้ซึ่งน้องเนี่ยก็ประสงค์ที่จะฟ้องชู้ถูกไหมฮะอ่าอยากฟ้องชู้เพราะว่า น้องเนี่ยเขาพยายามที่จะติดต่อ กับฝ่ายหญิง นะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกไม่ ไม่รู้ไม่คุยถูกหลอกเหมือนกัน นะก็ไปแจ้งความเอา อ่าเพราะฉะนั้นก็ให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับเดี๋ยวผมจะประสานทางท่านอธิบดี อัยการกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะก็เดี๋ยวจะดูในส่วนของทนายความในการฟ้องชู้ให้นะครับ
เราครับเกือบเกือบนิดนึงกลางๆ
แล้วแล้วมันมันรู้ได้ยังไงแล้วมันมีอะไรแบบว่าผิดปกติไหม
อ๋อก็คือปกติก็คือ ช่วงหลังๆมานี้พี่แกก็จะเข้าบ้านแกก็จะขึ้นนอนนะคะขึ้นนอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มบางทีก็หกทุ่มก็คือแบบว่าคุยกับผู้หญิงคนนั้นเสร็จแล้วแบบว่าบอกฝันดีอะไรกันหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ ก็คือคุยกันเสร็จแล้วก็ก็ค่อยขึ้นมานอนนะคะ
อืม
ทำอย่างนี้ประมาณสองสามเดือนนะคะ แล้วแล้วพี่แกก็ไม่ค่อยอยู่บ้านแกจะชอบบอกว่าแกจะไปทำงานต่างจังหวัดไปเกี่ยวกับพวกทหารออนไลน์ไปรับทหารออนไลน์ต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ก่อนหน้านั้นเรารู้ระแคะระคายยังไงบ้าง
ประมาณ ค่ะก็คือเขาแบบเปลี่ยนไป เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน
เออ
จะจะจะชอบอ้างว่าทำงาน
ครับ
แล้วก็แบบจะล็อกโทรศัพท์อะค่ะก็คือจะล็อก รหัสผ่านก็คือล็อกตั้งแต่โทรศัพท์ ล็อกการโทรล็อกข้อความล็อกรูปภาพล็อกแอปทุกแอป
ครับ
คือเขาจะล็อกทุกแอปเลยค่ะก็คือมันผิดปกติเกินไปอะ
ครับ เราก็เลยมาตามโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
เราเจอโทรศัพท์ตอนนั้นพอหยิบโทรศัพท์เราเห็นเราเจออะไรบ้างครับ
วันนั้นก็คือหนูไม่สามารถวันนั้นก็คือเขานอนหลับแล้วเขาลืมล็อกโทรศัพท์อะค่ะ
อืม
ก็คือเขานอนดู YouTube แต่หลับไปแล้วทีนี้หนูก็เลยเข้าไปในโทรศัพท์เขาได้แต่ว่าหนูก็เข้าไปแอปอื่นไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกไว้
ครับ
ก็คือมีแค่แอปติดตาม จี พี เอส นี้แอปเดียวที่ที่ว่าเขาไม่ได้ล็อกอะค่ะหนูก็เลยเห็นค่ะ
เป็นจี พี เอส ที่จี พี เอส ที่เราเข้าไปเราไปเห็น จี พี เอส อะไรบ้างครับตรงนั้น
ก็คือมันเป็นเส้นทางการประวัติการเดินทางของเขาอะค่ะก็คือ
อืม
เขาเขาบอกว่าเขาไปทำงานแต่ว่าการเดินทางนั้นไม่ใช่เลยมันไปแค่บ้านผู้หญิงอะค่ะ
เรารู้ได้ไงไปบ้านผู้หญิงนะตอนนั้นแอปตอนนั้น
เพราะว่าในแอปตรงนั้นมันจะติดตามว่าตรงเนี้ยตรงจุดตรงนี้คือบ้านผู้หญิงจุดตรงนี้คือโรงเรียนผู้หญิงจุดตรงนี้คือ คือคือที่พักในค่ายอะค่ะมันจะเป็นเส้นทางการเดินไป
แสดงว่าเรารู้มาก่อนแล้วว่าเขาเขาติดต่อผู้หญิงคนนี้มาก่อนแล้วหรือไง
แต่ก่อนเราไม่รู้ค่ะเราเรารู้แค่ว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นแต่เรายังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแต่เราแค่สังแต่เราแค่แบบว่ามีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นราชการเพราะว่าเขาจะชอบไม่อยู่บ้านประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์อะค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วแล้วความคิดหนูก็คือความจริงอะค่ะพอหนูรู้ความจริงก็คือคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นครูอะค่ะ
ตอนนี้พอเรารู้ผู้หญิงคนนั้นแล้วเราเราทำไงต่อ
หนูก็คือวันต่อมาหนูก็คือแจ้งผู้หญิงว่าเนี่ย หนูหนูหนูเป็นแฟนของเขานะหนูอยู่บ้านพักกับเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาอยู่กับลูกด้วยกัน ก็คืออยากให้ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในค่ายมาพูดมาคุยกับหนูหน่อยอะไรประมาณนี้
เราเราโทรศัพท์ไปหรือไงฮะ
ค่ะ เออคือหนูทิ้งเบอร์แล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ผู้หญิงอะค่ะ
อ่า ครับ
ผู้หญิงก็ ก็มีโทรมาแต่ว่าตอนนั้นหนูยังไม่ตื่นแล้วแล้วพอหนูตื่นหนูก็โทรกลับไปหาแก add ไลน์ไปหาแกทักไปหาแกแล้วแกก็คือไม่ตอบแล้วแล้วแกก็คือ add ไลน์ก็คือบล็อกไลน์หนูไปเลยอะค่ะ
ตอนนั้นเราคุยการพูดคุยกับผู้หญิงเนี่ยคนเนี้ยครูคนเนี้ยเราพูดคุยอะไรกันบ้าง
หนูแค่ทักไปว่าสวัสดีค่ะพี่เขาอยู่กับพี่หรือเปล่าคะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตอนนั้นก็คือเขาบล็อกเขาบล็อกไปแล้วค่ะ
เขาไม่ได้ตอบอะไรเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาพูด
พ่อค่ะ
ไม่มีการโต้เถียงกันไม่มีการตอบกันว่าเฮ้ย
ไม่มีค่ะเขาไม่โต้ไม่ได้โต้เถียงเลยพอวันต่อมาหนูไปที่บ้านแกไปที่บ้านของผู้หญิงเลยผู้หญิงก็คือไม่อยู่ไปกับผู้ชายไปเที่ยวแล้ว
ไปกับสามีเรานะ
ใช่ค่ะไปไปเที่ยวด้วยกันทั้งๆที่ที่เราแจ้งแล้วว่า
นะครับ
แบบคุณคบกับสามีเรานะแต่คุณก็ยังไปเที่ยวกันอยู่เหมือนว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะรู้สึกยังไงเลยอะค่ะ
หลังนั้นเราทำไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็คือ แล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อจากผู้หญิงมาเลยแล้วผู้ชายก็คือโทรมาทักมาตลอดว่าแบบเลิกกันเถอะเมื่อไหร่จะไปเลิกเมื่อไหร่จะไปหย่าสักทีแบบว่าเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเร่งให้มาอย่างเงี้ยเร่งให้มาหย่า
แล้วตอนนั้นแยกกันอยู่หรือยัง
อืม
ตอนนั้นก็คือหลังจากที่หนูกลับมาจากบ้านผู้หญิงหนูก็ย้ายของออกกลับไปที่บ้านแม่เลยค่ะเพราะว่าหนูห่วงความปลอดภัยของของตัวหนูแล้วก็ตัวลูกอะค่ะ
อ่า ทำไมถึงเพื่อความปลอดภัยของครูเลยฮะ
เพราะว่าเขาชอบเพราะว่าหนูรู้ว่าถ้าเกิดเขากลับมาแล้วแล้วถ้าหนูยังอยู่บ้านพักอยู่เขาจะทำร้ายร่างกายหนูค่ะเพราะว่าเขาทำเป็นเรื่องปกติ
อืม
เขาเคยทำร้ายร่างกายเรา
เคยเคยทำร้ายร่างกายค่ะ
ทำอะไรเราบ้างครับ
ก็มีตบตีมีชกมีต่อยมีตบมีเตะอะไรประมาณเนี้ย
บ่อยครั้งไหม
มีประมาณครั้งหนึ่งค่ะก่อนที่ว่าจะมีปัญหากันตอนนี้
สาเหตุที่ทำเพราะว่าอะไรเราไปบอกเขาว่ารู้ว่าเขามีเมียน้อยหรือเปล่าหรือยังไง
คือตอนนั้น อยู่ที่บ้านด้วยกันตอนนั้นหนูหนูไม่ได้มีสถานะเป็น เป็นภรรยาที่มีใบทะเบียนสมรสอะค่ะคือตอนนั้นพี่พี่แก พี่แกแบบ คือเหมือนกับเชิงว่าหลอกหนูมาอยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแกไม่ได้เลิกกับภรรยา
อ่า
เราเป็นภรรยาคนที่สองเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังหลังหลังจากนั้นพี่พี่คนนั้นแกแกก็คือเหมือนเหมือนแกรับความจริงไม่ได้ที่ว่าวันนี้ต้องวิ่งไปอยู่บ้านนี้วันนี้ต้องวิ่งไปอยู่บ้านเนี้ยแกก็เลยรับไม่ได้แกก็เลยเลิก
เดี๋ยวนะหมายความว่าเราเป็นภรรยาคนที่สองแล้วภรรยาคนแรกอ่ะ
ใช่ค่ะ แกเป็นพยาบาล
เขาจดทะเบียนไหมภรรยาคนแรกอ่ะ
จดค่ะเขาอยู่ด้วยกันมาแปดเก้าปี
อ้าว
เอา
แล้วแล้ว
อ้าว
แล้ว
แล้วเรามาถูกต้องตามกฎหมายไหมคะ
เออแล้วเรามาถูกต้องหรือเปล่า
แล้ว
ถูกถูกค่ะคือคือตอนหลังหลังหลังจากที่อยู่ด้วยกันประมาณวันที่หนูทราบความจริงประมาณต้นปี ปีปีก่อนๆนะคะ
อ่า
หนูทราบความจริงแล้วก็คือเขาก็เลยบอกว่ายอมรับว่าเออเนี่ยพี่ไม่ได้เลิกจริงๆพี่ขอโทษอย่าไปจากพี่นะเพราะว่าเนี่ยฝั่งนู้นก็ลูกเมียฝั่งนี้ก็ลูกเมียก็คืออยู่กันอย่างนี้ประมาณสามสี่เดือนจนพี่คนนั้นเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยเลิก
อ่า ไม่ แล้วตอนนั้นเราท้องหรือเปล่า
คือหนู คือหนูรู้ความจริงที่ว่าเขาเขายังไม่หย่ากับภรรยาประมาณลูกหนูคลอดได้สามเดือนค่ะ
เรามารู้ที่หลังว่าจดทะเบียนแล้ว
เรามารู้ใช่ไหมเรามารู้คือคือเรารู้
คือคือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเนี่ยพี่มีแฟนคนนั้นคนนี้มีลูกอยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าพี่เลิกหมดแล้วพี่พี่หย่าหมดแล้ว
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าแล้วยังคบกับคนนั้นอยู่ไหมหรือว่าเขาเขาบอกว่ามาคบกับเราคนเดียวหรือเราสมัครใจไปคบซ้อน
ไม่ไม่ค่ะคือคือตอนนั้นตอนที่จับได้หนูไม่รู้จริงๆว่าแบบ เขาหลอกหนูมาเป็นเมียเหมือนแบบว่า มาอยู่บ้านนี้ก็คือ พ่อแม่เขาก็ไม่ได้บอกว่าหนูอยู่อยู่ที่บ้านพักกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราไม่รู้ว่าเขามีภรรยามาก่อนแล้วหรือไง
ใช่ค่ะ
อ่า
คือคือเขามีก่อนหนูรู้แต่แต่แต่เขาแค่แจ้งว่าเขาหย่ากันแล้วเขาไม่ได้ไปหากันไม่ได้อะไรกันแล้ว
ใช่ไหม เขาบอกว่าเขามาคบกับเราแต่เขาหย่าภรรยา
อ่า
ใช่ใช่
แล้วมาขอคบกับหนูใช่ไหม
อ่าเออต้องพูดให้เคลียร์นะ
แล้วแล้วหนูก็อยู่กับพ่อกับแม่เขาแล้วพ่อกับแม่เขาก็ไม่เคยพูดอะไรให้เราฟังเลย
อ่า
เออเราต้องพูดให้เคลียร์นะเดี๋ยวเราก็จะกลายไปเป็นก่อนหน้านี้เรา
อ่า
ใช่
เคยไปเป็นเมียน้อยแล้วเดี๋ยวมาเวรกรรมซ้ำเติม
อ๋อ
พูดให้เคลียร์เออ
แสดงว่าเราเราเราไม่รู้เขาเขาบอกเขาอ้างเขาเลิกแล้วเราก็เลยมาคบแต่ตอนนั้นเรามาคบเนี่ยเขายังไม่
ใช่ค่ะเขาละเขาอ่าน ใช่
เออ
หย่าถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณเดือนเดือนห้าเดือนหกเอ่อประมาณปีที่แล้วค่ะเขาเขาหย่ากับผู้หญิงคนนั้นสิ้นเดือนสามเขาก็เลยมาเขาบอกว่าเนี่ยพี่พี่หย่ากับเขาแล้วนะเดี๋ยวพี่จะมาจดกับเธอนะหนูว่าโอเคแล้วเรื่องที่ทำร้ายร่างกายหนูที่ว่าหนูเคยไปแจ้งความไหมหนูว่าโอเคเพราะว่างั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันแล้วจดทะเบียนสมรสกันแล้วหนูก็ให้อภัยพี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาหย่าแล้วเขาหย่าจากภรรยาคนเก่าจริงไหม
อย่าหย่าแล้วค่ะแล้วเขาก็โชว์ไปไปหย่าให้
แล้วเขามา แล้วเขามาจดกับหนูไหม
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มาจดกับหนู
อ๋อมาจดกับหนูอ๋อจดเดือน
อ่าเจอกับเรา
ใช่ค่ะหลังจากที่หย่ากับเขาประมาณได้ประมาณเกือบสองเดือนนะคะ
ไหน อ๋อ
ผู้ชายค่ะค่ะ
ไม่งี้เอางี้งั้นพี่ต้องสรุปอย่างนี้ก็คือกลายเป็นว่าตอนเนี้ยตัวเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็เคยอยู่ในสถานะที่เป็นสองมาก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอออันนี้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงคุยกับทุกคนให้ความเป็นจริงเคยเป็นสองเสร็จปุ๊บวันเนี้ยไอ้สามีเราเนี่ยก็ไปนอกใจไปมีคนอื่นอีกถูกไหม
แบบแบบที่เราไม่รู้ ใช่ค่ะ
เออแล้วแต่ตอนเนี้ยเรามีทะเบียนสมรส
ใช่
ใช่ป่ะทั้งก่อนหน้านี้มันก็เคยแบบนี้เหมือนกันคือมีเคยมีทะเบียนสมรสกับเมียคนแรก
ใช่ ใช่
เสร็จแล้วก็หย่ามาให้เรา มาแต่งงานกับเรา
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วไอ้คนต่อไปก็จะอยากให้เราหย่าเหมือนกันแต่ไม่รู้จะไปจดหรือเปล่า อันนี้ก็คือเอาความถูกต้องนะแบบนี้ส่วนของตอนเนี้ยสิทธิ์มันอยู่ที่เรา นะมันก็คืออ่ะเราก็ต้องดำเนินการไปถ้าผู้ชายเขาใช้วิธีการแบบนี้ซ้ำๆๆผู้บังคับบัญชาก็ต้องดูแล้ว นะว่าจะให้เกิดเนี่ยกันจอมพลังมาตามที่หน้าทบแบบนี้อีกกี่ครั้งในเรื่องลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะก็ต้องหาทางออกหาทางที่จะต้องแก้ไขแล้วว่าถ้ามีคนที่เป็นทหารเนี่ยนะเราเรามาทำเรื่องทหารเนี่ยทำร้ายภรรยาในค่ายได้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ ทำร้ายภรรยาในค่ายนะอ่ามีคนอื่น แบบเนี้ยนะ ครอบครัวนะก็ ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างก่อนเคสก่อนหน้านี้ก็คือไม่ดูแลเลย นะก็ต้องมาดูแล้วว่าท่านจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆหรือจะหาทางที่จะเข้ามาแก้ไขกันในระยะยาวอาจจะเพิ่มบทลงโทษไหมอาจจะมีวิธีอะไรที่มัน เด็ดขาดรุนแรงกว่านี้ไหมนะผมมองว่าในส่วนตัวผมนะสิบห้าวัน ออกมาก็ แล้วไงอ่ะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม
ในส่วนตัววันนี้ที่เรามาวันนี้เราอยากได้อะไรให้ทางกองทัพบกช่วยเราบ้างให้ยังไงดำเนินการยังไง
หนูอยากให้เรื่องเรื่องระเบียบวินัยอะค่ะอยากให้ผู้ชายเขารับผิดชอบลูกบ้างก็คือเขาไม่รับผิดชอบลูกเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็รับผิดชอบเรื่องที่ว่าเขาทำร้ายร่างกายหนูอะค่ะ
อืม
แล้วก็อยากให้เขาขอโทษอะค่ะ
ถ้าเกิดสมมติเขาจะยืนยันเขาจะหย่ากับเราเราจะยอมหย่าไหม
หนูยอมหย่าค่ะแต่หลังจากที่ฟ้องค่ะ
อะไรนะ
ยอมหย่าหลังจากที่ฟ้องค่ะ
ฟ้อง
ฟ้องอะไร
ฟ้องฟ้องชู้ค่ะ
ฟ้องฟ้องชู้เราจะฟ้องผัวเราด้วยไหม
เออค่ะ
ฟ้องทั้งคู่
ค่ะ
อ่ะก็อย่างนี้นะครับเรื่องนี้นะผมมองว่ามันก็ต้องแยกในส่วนของเด็ก นะคือวันเนี้ย คุณจะไปมีภรรยากี่คนจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามันมีลูกที่เกิดขึ้นมาจากคุณน่ะคุณก็ต้องดูแล นะครับตัวคุณเองก็ต้องดูแลทางผู้หญิงเนี่ย เขาก็เลี้ยงดูดูแลลูกคุณนะกับแม่ของคุณนะนะ ผมว่าเวลาเนี้ยตัวเขาเนี่ยออกมาตัวคนเดียวนะ นะออกมาใช้ชีวิตออกมาสู้เองผมคิดว่าคุณก็ต้อง ให้เขาสามารถที่จะเลี้ยงลูกของคุณต่อไปได้นะเขาเรียกว่าอะไรคนเราเป็นพ่อเนี่ยความเป็นพ่อนี่มันอยู่ในสายเลือดนะถ้ามีลูกเนี่ย สักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะเลี้ยงดูนะครับนะไม่ใช่คนนี่ไม่ใช่ไก่นะที่ไข่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็กกพอมันโตก็ไปหาอะไรกินเอาเองอย่างนั้นนะนะผมว่ามันก็คงจะไม่ใช่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาเพื่อเด็กนะก็เดี๋ยวคุยกันนะครับหาทางออกด้วยกันนะครับ